วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฮู้ไต่เสี่ยหู่โจ้ เทพผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดิน เสริมธาตุทอง แก้ธาตุทอง
ช่วงนี้เป็นช่วงฮวงจุ้ยต้นชั่วโมงเมื่อกี้ก็บ่นไปพอสมควรเดี๋ยวจะไม่ได้สาระเรื่องฮวงจุ้ย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีสมาชิกใหม่ขึ้นมาปรึกษาเรา เขาได้ไปเป็น ติดตามและเป็นแฟนคลับของ สำนักหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อ ซึ่งสำนักเนี่ยเน้นทำแซกี่ แรกๆนะมันก็เน้นวางฮวงจุ้ยพลังงาน วางของแก้ของเสริมนู่นนี่นั่น นั่นนะเข้าอาจจะโดนโจมตีเยอะหรืออาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรเนี่ย หรือก็พอดีช่วงนั้นเรื่องการทำแซกี่เริ
ซา
่มมีชื่อขึ้นมาก็เลยมุ่งกลับมาทำแซกี่ใหม่ คราวนี้ มันก็เลย <laughs> เป็นอะไรที่ อยากจะเตือนสมาชิกรายการมันตะสยามนะว่า คือเราจะพูดให้เห็นชัดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ คือมีการให้ขายบ้านทิ้ง แล้วไปอยู่คอนโด ขายบ้านทิ้งแล้วไปอยู่คอนโด แปลกไหมก็แปลกละส่วนหนึ่งแต่ที่แปลกและพิสดารกว่านั้นคือในคอนโดห้ามมีห้องน้ำ เอาเราก็ถามเอาแล้วจะไปใช้ห้องน้ำยังไงใช้ห้องน้ำที่สโมสรข้างล่าง
เออ โอ้โ
โห
เขาบอกโอ้โหมึงขนาดนี้ขนาดนั้นเลยเหรอเราไม่เคยรู้ถึงขนาดนี้เขาบอกจริงๆอาจารย์จริงๆมี
ห ซื้อคอนโด
ตอนนี้มีสมาชิกที่อยู่ในกวนเขาเนี่ยอยู่ประมาณ50คนได้คือ50กว่าครอบครัวได้ที่ ต้องขายบ้านบางคนก็ขายบางคนก็ย้ายบ้านแล้วไปอยู่คอนโด เฉพาะคอนโดที่นี่เท่านั้นนะที่อื่นยังไม่นับเฉพาะคอนโดลูกเนี่ยที่อยู่เนี่ยมีประมาณ50ครอบครัวขั้นต่ำแล้วก็ทุกครอบครัว โดนกฎที่ว่า ห้ามมีห้องน้ำในคอนโด
คือห้องนั้นไม่มีห้องน้ำ
ไม่มีห้องน้ำในคอนโด
โอ้โห
เวลาอาบน้ำเวลาถ่ายต้องลงที่สโมสร
ต้องลงไปที่สโมสร
โอ
โอ้โห
้
ลำบากชีวิตเนาะ
นั่นแหละก็ถือว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราพูดเสมอในรายการว่าฮวงจุ้ยเนี่ย มันเป็นของที่มีมานานแล้ว แต่การวิวัฒนาการที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเพิ่งมีในยุคนี้ การที่เราจะเข้าไปกำหนดสิ่งหนึ่งสิ่งใดว่าควรมีหรือไม่ควรมี ในการที่อยู่อาศัยชนิดใหม่ซึ่งเราพูดเสมอว่ายกตัวอย่างเช่นสะพานลอย สมัยก่อนไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีวิชาฮวงจุ้ยอะไรเข้าไปเปรียบเทียบสะพานลอย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันสามารถเปรียบเทียบได้หมด รวมถึงคอนโดนี่ด้วยเราจะพูดเคสในเรื่องนี้ก่อน คอนโดที่ไม่มีห้องน้ำเนี่ย เอาหลักของเหมาซานก่อนอันดับแรก ร่างกายมนุษย์คือระบบชี่ภายในเนี่ย แบ่งออกเป็น3ส่วน3ส่วนดินก็คือกระดูก
ค่ะ
3ส่วนดินก็คือกระดูกนะ3ส่วนน้ำ ก็คือระบบเลือดภายใน3ส่วนวิญญาณ ก็คือสิ่งที่เกิดการเคลื่อนไหวทั้งหมด ในร่างกาย อันนี้เขาเรียก3ส่วน9ด่านของเหมาซานที่อยู่ในมนุษย์ ถ้าหลักวิทยาศาสตร์ น้ำ มีมากกว่าทุกอย่างอยู่ในร่างกาย ร่างกายมนุษย์มีน้ำ มากกว่าทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำเหลือง ไม่ว่าจะเป็นไขมันก็เป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเลือด ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออ่อนหรือลำไส้ใหญ่เล็กทั้งหลาย ล้วนประกอบด้วยน้ำทั้งหมด
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำถึงมีผลกับมนุษย์ เป็นลำดับต้นๆมนุษย์เนี่ยต้องให้ความสำคัญกับ2ประการคือน้ำกับลม ลมคือจุดที่นำพลังงานมาเนึกออกไหม
ค่ะ
ลมนี่นำพลังงานมาห่วง น้ำชัดเจนจุ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระบบภายในลักษณะในการบังคับพลังชี่เนี่ย ภายในของเต๋าเนี่ย เต๋านี่คือเต๋าสำนักใหญ่ๆเลยนะ ไม่ใช่เต๋าที่แบ่งแยกว่าเป็นเต๋านู่นเต๋านี่เต๋านั่นหรือจะเป็นลูกเต๋าทอยไฮโลก็ช่างมันนะก็ไม่เกี่ยวนะก็คือที่เราว่าในเรื่องเต๋าระบบใหญ่ เขาบอกว่าอวัยวะภายในก็คือมนุษย์ทั้งหมดเนี่ย ประกอบด้วยน้ำเป็นระดับแรก กับมีชีวิตอยู่ได้โดยอาศัยลม คนเราไม่หายใจไปไงตาย
ตาย
ถ้าระบบเลือดไม่เดิน ตาย ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองไม่เดินตาย ของสองอย่างนี้ต้องมีการเคลื่อนไหว เอาง่ายๆถ้าเรากิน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 เข้าไป แล้วเราอั้นฉี่อั้น เข้าห้องน้ำมากๆอะไรจะเกิดขึ้น
นิ่ว
ทุกอย่าง เท่ากับระบบชีพภายในไม่ไหลเวียน
พังหมดอืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ข้อดีเลยในการสร้างระบบพลังงานชี่ เพราะฉะนั้นนี่จริงๆแล้วมันกระจอกโคตร และกระจอกมาก ถ้ามันแนะนำไม่ให้มีห้องน้ำนะ
อืม
แสดงว่ายังไม่เข้าใจในเรื่องพลังงานห้าธาตุ อย่างแท้จริง ถ้าห้องน้ำไม่สำคัญ หรือไม่ควรมีห้องน้ำภายในถามว่า ในที่อยู่อาศัย ถ้ามีแต่แดด ไม่มีน้ำสร้างความเย็น อยู่ได้ไหม
ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ ถ้าตีว่าแท่งตึกสูงๆของคอนโด รับพลังงานอะไรมากที่สุดตอนนี้ทุกคนพูดได้เหมือนกันหมดรับพลังงานลมธาตุทอง เหมือนกันหมด เพราะว่ามันอยู่ที่ตึกสูงลมผวนได้รอบทิศทาง เพราะฉะนั้นนี่ที่มีผลก็คือระเบียงที่ดึงลมภายนอกเข้าหาภายใน สมัยก่อนสินแสทั่วไปเนี่ยวัดประตูคอนโดในวัดประตูเข้านะ
อืม
ไม่ได้วัดหน้าระเบียง พวกนี้ไม่เข้าใจอิมเอียง
แต่อาจารย์บอกถ้าไปคอนโดต้องไปดูระเบียงอย่างเดียว
ต้องไปดูระเบียงเพราะจริงๆแล้วการวัดพลังงานคืออิมเอียง
อืม
หยินหยาง ต้องเอาที่เคลื่อนไหวกับสงบนิ่ง พลังภายในเคลื่อนไหวน้อยกว่าพลังภายนอก ถ้าเป็นคอนโดที่อยู่ตึกสูง คราวนี้ว่าในเรื่องห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเนี่ยเราบอกแล้วว่ามันนำมาซึ่งเรื่องเสียหลายๆอย่าง ถ้ามันอยู่ผิดตำแหน่ง ในทางตรงกันข้าม ถ้ามันอยู่ถูกตำแหน่งมันจะนำมาซึ่งสุขภาพที่ โคตรแข็งแรง และ รุ่งเรืองในเรื่องทรัพย์สินเงินทองด้วย แต่ไม่มีสินแสคนไหนบอกได้ว่าตำแหน่งไหนล่ะที่เป็นตำแหน่งดีที่สุดในการตั้งห้องน้ำ ถูกไหม หนังสือทุกเล่มยังไม่มีใครพูดถึงเลย ตำราสินแสทั่วโลกที่อ่านมาเนี่ย ยังไม่เคยเจอตำราเล่มไหนว่าด้วยเรื่องการวางตำแหน่งห้องน้ำเลย มีแต่บอกว่าไม่ควรไว้ในตำแหน่งนั้นไม่ควรไว้ในตำแหน่งนี้ไม่ควรมีห้องน้ำอยู่จนกับอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย แต่ไม่เคยมีใครบอกว่าห้องน้ำควรอยู่ตำแหน่งไหนเลย นี่คือเหตุผลหนึ่งมั่งที่มันเลยเอาห้องน้ำออกไปดีกว่า ไม่ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนก็ไม่ดีหมด ไอ้นี่คือกระจอกมากบอกเลยกระจอกมากเพราะจริงๆแล้วตำแหน่งห้องน้ำเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ไม่แพ้ตำแหน่งประธานหรือตำแหน่งทรัพย์เลย เพราะฉะนั้นนี่ ถ้า คนที่เป็นบรมจารย์เนี่ย ที่เรียกตัวเองว่าบรมจารย์เนี่ยคือมันต้องเป็นคนที่มีความรู้แบบ สมควรแก่ชื่อคำว่าบรมจารย์หน่อย ใช่ไหม
ใช่
มันก็ต้องมีเคล็ดวิธีการใช้พลังงานในห้องน้ำอย่างสมดุล อย่างถูกต้องด้วย อย่างคอนโดสูงเนี่ยมันสัมพันธ์กับลมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอ่านพลังงานลมให้แตก ตีพลังงานลมให้ถูก แต่มันก็ไม่ใช่ดีกับคนทุกคนและมันก็ไม่ใช่ร้ายกับคนทุกคนด้วย ดีหรือร้ายต้องอะไรเอาดวงมาคำนวณ
ใช่
เอาดวงมาคำนวณดู เราก็ถามไอ้คนที่มาเนี่ยว่ารู้ไหมว่าระเบียงหันทิศอะไรมันก็บอกทิศทางที่มันเรียนมา เราบอกว่า เอาวิชาฮวงจุ้ยจริงๆอ่ะเอาทิศทางที่เขาเรียกจริงๆอ่ะ มันก็บอกไม่ได้อ๋อมันนั่งอยู่ในทิศเสือนั่งอยู่ในทิศ หนูทิศกระต่ายทิศนู่นนี่นั่น แล้วก็บอกเอาหลักวิชาฮวงจุ้ยจริงๆเอาคำว่าฮวงจุ้ยจริงๆมันก็ไม่สามารถบอกได้แล้วก็บอกทำไมมันบอกไม่ได้ เขานั้นใช้หลอกแกอะไรวัดใช้หลอกแกของเขาเลยค่ะเอาหลอกแกมาดู โอ้โหหลอกแกมึงอย่างนี้เหรอ เป็นหลอกแกที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ คือมีไม่กี่วงเองและไม่สามารถเอามาขยายใช้กับพลังงาน ดูพลังงานอะไรได้เลยในความเป็นจริง
อืม
และเข็มทิศก็ไม่ได้ความเที่ยงตรงด้วย อันตรายในทุกเรื่อง เขาบอกมึงเรียนฮวงจุ้ยกันระบบแบบนี้เหรออันตรายมากนะเราก็บอกอันตรายแนะนำว่าอันตราย พอเราเห็นหน้าเนี่ยเราบอกเลย มีปัญหาจุดนี้จุดนี้เรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ไหม มันก็บอกอาจารย์แขกที่8นะเห็นหน้าก็บอกได้แล้วว่ามีปัญหาอะไร เราบอกเราไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่า พลังงานชี่ภายในเป็นเช่นไรมันจะฟ้องขึ้นในบนใบหน้าและโง่เฮงเป็นเช่นนั้น เราพูดกับทุกคนเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่พลังงานบ้านที่ สัมพันธ์และสอดคล้องเนี่ย มันก็จะส่งผลดี
กับตัวเรา
100% ในวันนี้นี่เน้นไปทางเรื่องบ่นและด่า กับคนที่ อยู่ เอาวิชาฮวงจุ้ยมาหาตังแบบไร้เหตุผลแบบนี้นะ อยู่บนความลำบากของคนหลายๆคน หมดตัวกันไม่ใช่น้อยอ่ะ หมดตัวกันไม่ใช่น้อยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ และที่ฮากว่านั้นนะ ตัวเองเป็นสินแสฮวงจุ้ยอ่ะ แต่ดันเสือกไปดูหมอ ว่าที่ จะไปทำฮวงจุ้ยเนี่ย สำเร็จหรือไม่สำเร็จ กูก็งงจริงๆมึงใช้สมองส่วนไหนคิดกันหรือเปล่า สินแสฮวงจุ้ยแต่ไปถามหมอดูถึงความสำเร็จ ว่าตัวเองจะสำเร็จไหมในการทำเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยในการที่จะทำฮวงจุ้ยสถานที่เนี้ย สำเร็จหรือไม่สำเร็จ แล้วสรุปที่เป็นสินแสฮวงจุ้ย ยังไงอ่ะทำไมต้องพึ่งหมอดู
อืม
ทั้งที่คนอื่นเอาชีวิตมาฝากไว้เป็นร้อยเป็นพันชีวิตแต่ทำไมตัวเองต้องไปพึ่งหมอดู มันก็เลย มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ เยอะๆและวิเคราะห์เยอะๆสินแสฮวงจุ้ยเนี่ยเจ๋งๆคือยืนปุ๊บต้องบอกได้เลย สถานที่นี้จะรุ่งเรืองเมื่อไหร่
อืม
ถ้าไม่รุ่งเรืองมันต้องมีวิธีทำให้รุ่งเรืองได้ด้วย
อย่างที่อาจารย์ระบุวันไปเลยว่าต้องเท่านี้เท่านี้
อย่างมันต้องรุ่งเรืองได้ด้วยว่าที่เนี้ยมันไม่รุ่งเรืองแหละมันไม่รุ่งเรืองแล้วกูต้องอยู่ทำยังไง
อืมอืม
มันก็ต้องมีวิธีทำให้มันรุ่งเรืองขึ้นมา
อืม
มันก็ต้องมีเคสถ้ายังทำไม่ได้อย่าไปดูฮวงจุ้ย มันก็ต้องมีวิธีการใช้ทำขึ้นมาถ้าทำไม่ได้อย่าไปดูอายเขา บอกเลยว่าเรื่องทั้งหมดอ่ะ ทำได้หรือไม่ได้อ่ะเราเนี่ยรู้อยู่กับใจที่สุด แต่ถ้าจิตใจมุ่งหวังกับการหาตังค์เข้าไปแล้วนะคุณธรรมก็ไม่มีอ่ะ มันก็ไม่ได้เรื่องนี้มันก็ไม่ได้นะอันตราย เราจะดูฮวงจุ้ยวางผังชัยภูมิอะไรสักที่วางผังอาคารอะไรสักอย่าง แต่ไปถามหาความสำเร็จกับหมอดูนี่มันก็ไม่ใช่แล้วนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะ ทั้งที่จริงๆอ่ะ หมอดูคือการทำนาย อาจจะมีชื่อเสียงอ่ะระดับประเทศระดับโลก อาจจะมีชื่อเสียง ในหมอดูที่ไปหาอาจจะมีชื่อเสียง ระดับประเทศหรือระดับโลกแหละ แต่ถามว่าตัวเองถูกเรียกว่าบรมาจารย์และเรียกตัวเองว่าบรมาจารย์ แค่ดูแค่นี้ยังต้องไปถามชาวบ้านน่ะ
อืม
ลูกศิษย์จะฝากว่าชีวิตกับมึงได้ไหม
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วนะ ในหลักความเป็นจริงอ่ะอันนี้คือไม่ได้สอนแต่บ่นให้ฟัง นะใครมั่นใจต้องมีคนพูดแล้วไปถึงหูอ่ะ ก็ใช้วิทยาหน่อยเราระดับนี้ ถูกเรียกว่าบรมาจารย์แต่ไปพึ่งเรื่องแบบนี้นี่ มันไม่ใช่แล้ว เห็นไหมมันไม่ใช่แล้ว การที่เราจะวางฮวงจุ้ยในสถานที่หนึ่งสถานที่ใดเนี่ย เราจะต้องตีชัยภูมิให้แตกเราจะต้องบอกถึงพลังงานที่มาและ ใช้ได้กับใช้ไม่ได้แบบท่องแท้ เราถึงจะสร้างมันขึ้นมา ได้ถูกยุคถูกจังหวะถูกโอกาส ไม่ใช่ว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ ฝากไว้กับดวงเนี่ย ถ้ายังฝากไว้กับดวงนะอย่าตั้งตัวเองเป็นสินแส เพราะสินแสไม่มีดวง ดูปุ๊บต้องบอกได้เลยว่าเจอเมื่อไหร่ เจอเรื่องอะไรเจอนานแค่ไหน นั่นแหละถึงค่อยเป็นสินแส ถ้ายังดูไม่ถึงระดับนั้นอย่าไปดู อย่าไปหลอกเขาเสียดายตังค์ บอกเลยเวรกรรมนะมัน เห็นผลเร็วมาก เห็นผลเร็วมากมันไม่ใช่เรื่องที่ เอามา ซีซัว ในวันนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสดีแล้วกัน ที่เราเห็นเรื่องนี้ ในเรื่องการไปอยู่คอนโดแล้วมึงไม่มีห้องน้ำกันเนี่ย จะมาสอนเลยสอนออกในรายการเนี่ย แล้วก็ฟังไว้นะไอคนที่ไปสั่งเข้าห้องน้ำออกจากคอนโดเนี่ย ฮวงจุ้ยคอนโดที่สำคัญที่สุด คอนโดเปรียบเสมือนภูเขา การจะดูว่าภูเขาลูกนี้เป็นธาตุอะไรคือดูจากรูปทรงคอนโด จำไว้มึงดูแล้วมึงก็จำไว้
รูปทรงคอนโด
รูปทรงภูเขาเนี่ยก็คือรูปทรงคอนโดคอนโดรูปทรงไหนส่งผลว่าในเชิงรูปลักษณ์คือมีพลังงานธาตุนั้น ตัวของคอนโดเนี่ย ต้องดูด้านหลังอย่าไปดูด้านหน้านะดูข้างหลังนี่กูสอนมึงด้วย ดูข้างหลังคอนโด ทิศทางอะไร เช่นถ้าข้างหลังอิงทิศตะวันตกตรง ตัวถ้ากับว่ามีพลังงานธาตุทองมา ตัวคอนโดไม่ควรเป็นธาตุไม้ ที่ทิศทางพิฆาต มึงจะหาความรุ่งเรืองในการอยู่คอนโดนั้นไม่ได้เลย เพราะถือว่าตัวคอนโดถูกพิฆาตโดยพลังทิศทาง อันนี้คือสอนเลยนะ จำนวนชั้นของคอนโดต้องลงรหัสที่เป็นรหัสเดียวกันกับข้างหลัง ที่มีพลังงานมา พลังงานสนามแม่เหล็กมาจากข้างหลังมากกว่าข้างหน้า เหตุผลเพราะพลังงานสนามแม่เหล็กข้างหลัง เวลาชนตึกมันจะอยู่กับที่ แต่พลังงานด้านหน้ามันจะเป็นลมที่พุ่งเข้ามาแล้วสามารถทะลวงถึงผนัง ด้านหลังได้ นี่คือเหตุผลที่ทำไมพลังงานสนามแม่เหล็กด้านหลัง ถึงมีพลังงานสนามแม่เหล็กมากกว่าด้านหน้านี่สอนมึงด้วยนะจำไว้ จำนวนชั้น จำนวนความสูงความยาวของสถานที่ทุกสถานที่เปรียบเสมือนการเดินพลังชี่ การเดินพลังชี่ของห้าธาตุการจะดูสูงต่ำว่าสำคัญหรือไม่สำคัญยังไง เทียบจากตัวคอนโดด้านข้างซ้ายขวาหน้าหลัง เอาคอนโดที่สูงที่สุดในบริเวณชัยภูมินั้นทั้งหมดคำนวณ เช่นถ้าด้านหน้าเป็นทิศเหนือ แล้วมีคอนโดสูงที่สุดอยู่ทางทิศเหนือ แล้วก็เป็นรูปทรงที่ เป็นรูปทรงที่ไม่พิฆาตทิศทางทิศเหนือ เท่ากับว่า พลังงานรายรอบ5 4สัตว์เนี่ย มังกรเขียวเสือขาวเต่าดำหงแดงที่เป็นตัวแทนตำแหน่งดาว พลังงานดาวเหนือทิศเหนือมีพลังงานที่สุด ต้องดึงพลังงานนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์โดยการคำนวณชั้นแต่ละชั้นของคอนโดเนี่ย ให้สอดคล้องกับพลังงานฝั่งตรงข้ามด้านหน้า ก็คือทิศเหนือ ห้ามพิฆาตพลังงานด้านหน้าเด็ดขาด ถ้าพิฆาตพลังงานด้านหน้าเท่ากับเราจะเจอตึกข้างหน้าข่มทันที ซึ่งจะกดพลังงานเราให้ต่ำลงหาความเจริญรุ่งเรืองได้ยาก วิธีการดูอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในการสร้างคอนโด คอนโดที่วางมาแล้วเนี่ยต้องดูวิบากทิศทางทั้ง8หรือที่เรียกว่าโป๊ยสัว โดยการคำนวณจากถนนทางเข้าคอนโด ยึดเป็นถนนหลัก ถนนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วตั้งใจจะเปิดประตูคอนโดทิศนั้น เอาทิศนั้นเป็นตำแหน่งทิศหน้า โดยการคำนวณโป๊ยสัววิบากทิศทางทั้ง8ไม่ให้พิฆาตกับพลังงานถนน ในจำนวนชั้นที่1 2 3 4 5 5 ชั้นเท่านั้น เหตุผลเพราะคอนโดส่วนใหญ่สร้างออกมาแล้วจะสูงสูง มากกว่า10ชั้นขึ้นไปทั้งหมด ที่มันไปอยู่กันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย1 2 3 4 5รูปทรงของคอนโดเนี่ยไม่ควร พิฆาตทิศทาง และไม่ควรพิฆาตวิบากทิศทางทั้ง8 ถ้า หลีกเลี่ยงไม่ได้แนะนำนี่กูสอนมึงทำคอนโดเลย แนะนำ ทำรูปทรงข้างล่าง ให้เป็นธาตุก่อเกิดเช่นข้างหลังทิศตะวันตก นะทิศตะวันตก ดินให้กำเนิดทองมึงทำคอนโดข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส1 2 3 4 5 6 7 8ห้ามเกินชั้นที่8ชั้นที่9ขึ้นไป ดินให้กำเนิดทองใช่ไหมข้างหลังมา ทองให้กำเนิดน้ำ มึงอาจจะทำข้างบนขึ้นมาให้มันเป็นรูปทรงธาตุน้ำขึ้นไป แต่ก็ไม่ควรจะทั้งหมด เพราะว่าคอนโดสัมพันธ์กับพลังงานฟ้ามาก เพราะอยู่ใกล้ฟ้ามากกว่าทุกอย่างเพราะมันสูงเปรียบเสมือนเป็นภูเขา รูปทรงฐานรูปทรงแต่ละชั้นของคอนโดที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นคอนโด ตัวรูปลักษณ์ทิศทางและลักษณะทั้งหมดต้องไม่วิบากก็คือต้องไม่ชงตัวเอง คือต้องไม่ทำลายพลังงานตัวเอง คอนโดนั้นถึงจะอยู่แล้วรุ่ง แต่คอนโดที่เพิ่งนอนกันทั้งหมด ที่เรื่องเนี้ย50คนเนี่ยให้ไปดู การจะเข้าหาคอนโดนี่คือมึงต้องลอดสะพานมา ต้องลอดสะพานยูเทิร์นเข้า1 2เวลามึงเข้าไปในหมู่บ้านจะข้ามสะพานน้ำเหตุผลคอนโดส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามุ่งหวังแก่การให้ต่างชาติอยู่อาศัย หรือ ต้องการให้คนมีเงินอยู่เยอะๆขายออกเร็วๆ เขาจะวางอยู่ในตำแหน่งบ่อรวมพลังหยินของเหมาซาน เป็นจุดรวมพลังงานด้านมืดในเวลากลางคืน เหตุผลเพราะว่าคอนโดมันสูงเชื่อมกับพลังงานฟ้า เขาต้องทำให้อิมเอียงหยินหยางสัมพันธ์คอนโดรุ่นนั้นถึงจะเจริญ แล้วก็คอนโดมีเงินทั้งหลายต่างๆเนี่ยที่รุ่งเรืองอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้หมด คนอยู่อาศัยต้องเลือกโดยการที่เราเนี่ยเป็นคนดิถีธาตุอะไร ในโป๊หยี่ในดวงธาตุอะไรส่งเสริมดิถี เอาธาตุนั้นขึ้นมา เลือกชั้น ในการนอน เลือกห้องที่หันหน้าระเบียงไป เลือกหัวเตียงหันไปชนเพื่อส่งเสริมพลังงานตัวเอง เลือกตำแหน่งที่เป็นพลังงานชงให้เป็นตำแหน่งห้องน้ำเนี่ยกูสอนมึงละเพราะฉะนั้นห้องน้ำมีได้ ตำแหน่งไหนชงเป็นพลังงานเสียมึงย้ายเป็นห้องน้ำให้หมด นั่นแหละ เพราะฉะนั้นดีเอาร้ายไม่เอา
อืม
ร้ายในตัวถ่ายเทออกแบบนิ่มนวล พลังชี่ในตัวจะไม่โดนพิฆาต ส่วนไอ้เคสที่มึงวางได้นู่นนี่นั่นพลังประจำปีทั้งหลาย ส่งพลังผลเนี่ยน้อยมาก เหตุผลเพราะเราอยู่ในที่สูง คอนโดเนี่ยเอาพลังงานจริงเป็นหลักคือพลังงานลมด้านนอกเป็นหลัก คอนโดสูง ควรให้ความสำคัญกับทิศตะวันตกมากที่สุดเพราะเป็นพลังงานธาตุทอง ตัวคอนโดต้องไม่ชง กับพลังงานทิศตะวันตก ก็คือทางเข้าต้องไม่ชง ลิฟต์ ต้องไม่ชงรูปทรง ต้องไม่ชงเนี่ยสำคัญมาก ยิ่งกว่านั้น ประวัติความเป็นมาของที่ดิน ที่จะสร้างคอนโดที่เป็นเหมือนภูเขา ต้องไม่เป็นจุดรวมพลังหยาง ไม่เคยไฟไหม้
อืม
ไม่เคยไฟไหม้ ไม่เคยเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ไม่เคยเป็นที่ที่ทำการฆ่าสัตว์
อืม
รุนแรงโรงฆ่าสัตว์นู่นนี่นั่น ห้าม จุดรวมพลังหยางหรือพลังพิฆาตแรงๆห้าม ที่ทำคอนโดหรือตึกสูง ห้ามเจอสามแพร่งพุ่งชนมากกว่า2สาย เพราะควบคุมพลังงานยาก อย่างมาลีนนท์ไปดูตึกช่อง3มีช่องลมยืนอยู่หน้าตึกมาลีนนท์นี่ลมตลอด แต่มีลมพุ่งด้านข้างอีกสายหนึ่ง เลยทำให้ช่อง3นี่อยู่อย่างนี้เลย ไม่นิ่ง กูสอนให้ได้มึงโม้มึงดูมึงไปแก้เลย ไปแก้ซะเดี๋ยวมันก็จะกลับมานิ่ง นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ในเชิงวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย อันดับแรกคือมันต้องรู้ให้จริง ส่วนไอ้ความรุ่งเรืองไม่รุ่งเรืองเนี่ย ไอ้ความรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองเนี่ย มันมีจุดวัดเยอะมาก วัดก็คือ1เลย7ด่านเหมาซานนี่คือวัดสุดยอดสุด ว่ามันจะรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรือง ส่วน7ด่านเหมาซานคนไม่เป็นเขาก็จะใช้อะไร
รอแก
รอแก่
ซัมง้วนวิชาของซาฮะกับซัมง้วนเข้าไป ว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองไหมตึกอยู่ในทิศทางที่รุ่งเรืองหรือเปล่า ก็คือเอาไปวัด ถ้ามึงกระจอกหน่อยก็9ยุคเข้าไปวัด ก็คือ20ปีสัมพันธ์มึงเข้าไปวัด ว่า มันรุ่งเรืองหรือยังรุ่งเรืองหรือเปล่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายสิ่งที่อันตรายอย่างหนึ่งสีม่วง
อืม
กูเห็นมึงแนะนำกันจังเลยสีม่วงเนี่ยเกิดมาจากอะไรธาตุไฟกับธาตุน้ำ
ธาตุน้ำพิฆาต
โดยเฉพาะคือพลังงานมึงชงกันแล้ว เหตุผลที่มึงบ้าม่วงเพราะอะไรยุคนี้ยุค8ไฟกับน้ำ มีพลังงาน2สายไฟกับน้ำชนกันกลายเป็นสีม่วง มึงก็บอกว่ามีพลังงานสีม่วงเป็นพลังงานดีสุดยอดใช้แล้วสุดยอดกูเห็นไม่มีใครดีสักคนอ่ะ ไม่เห็นมีใครดีสักหลังยกมาสักหลังสองหลังนี่ ที่ไม่มีปัญหาไม่มีหายากมาก ถึงบอกว่ายากยากมากที่มึงจะดีอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรกับฮวงจุ้ยเราอ่ะทอดแต่พูด แต่คนอ่ะฟังแล้วเขาไปทำเสียตังค์แน่นอน คุณธรรมน่ะมีหน่อยนะสอนวิธีดูคอนโดแล้วสร้างคอนโดแล้วมึงก็ไปสร้างคอนโดขายเลย คราวนี้มึงเต็มที่ไม่มีใครด่ามึงแน่นอน ส่วนคนที่ไม่มีทางเลือกในการอยู่คอนโดนี่ ไต่เสี่ยหู่โจ้ นี่เลย ตัวช่วยมึงที่
ได้ครับ
ไม่ต้องสนทิศทางเพราะว่าลายรอบด้วยพลังงานธาตุทอง
โปรดิวเซอร์บอกคุณเรื่องครูเดี๋ยวจะไปคุยเบรกสามเกินมาเยอะครับโปรดิวเซอร์บอกคัดพักก่อนครับ
ไม่ต้องพักต่อเลยไหม
อ๋อต่อเลยอาจารย์
ต่อไปเลยก็ได้ค่อยตัดเอา
อ่าได้
กูกำลังมันแจ็ค
อ่าได้ได้ได้
นานๆได้ด่าที
เออได้ได้
อันนี้คือไต่เสี่ยหู่โจ้เทพดาวตะวันตกสัมพันธ์กับมนุษย์มากที่สุด
ครับ
ก็คือตัวตะวันตกเลย ไม่ต้องสนว่าคอนโดหน้าระเบียงคอนโดจะหันไปทางทิศอะไรเพราะมันสัมพันธ์กับพลังงานธาตุทองอยู่แล้ว เอาไต่เสี่ยหู่โจ้ใส่กรอบสีทองแล้วมันไปติดหน้าระเบียง
ติดหน้าระเบียงใช่ไหมอาจารย์
ติดหน้าระเบียงมาเลย ส่วน หัวนอนที่หันไปทางทิศต่างๆเนี่ย คนที่ต้องการพลังงานธาตุทองมึงเอาไต่เสี่ยหู่โจ้ไปติดไปเลย ที่หัวเตียง
ก็คือไม่สนถวนเจียงว่าต้องไปทิศตะวันตกด้วย
ถูกไม่ต้องไปสนเพราะมึงสัมพันธ์กับพลังงานธาตุทองอยู่แล้ว
อืม
กูถามมึงว่ามึงขึ้นไปอยู่บนภูเขา มึงบอกได้ไหมว่าภูเขาลูกเนี่ยพลังงานธาตุทองอยู่ตรงไหน
อืม
สินแสทั้งหลาย พลังงานธาตุทองอยู่ที่ตะวันตก ตะวันตกตรงไหนอะภูเขามึงลงอย่างเงี้ยแล้วมึงจะอยู่ไงภูเขาตรงไหนตะวันตก
อ่า อ่า
พลังมึงอยู่ตรงไหน มึงไม่สามารถบอกได้ ถ้ามึงไม่รู้เจกด่านหมอซานมึงบอกไม่ได้แน่นอน มึงจะบอกว่าที่ตรงเนี้ยเหรอที่มันปุ๊บหยุดขึ้นมาเป็นบ่อน้ำนู่นนี่นั่นผิดหมดอะ มึงอยากจะรู้จริงต้องมาเรียนเจ็ดด่านหมอซานเดี๋ยวบอกให้ ว่ามันแยกยังไงไอ้พลังงานหยุดไม่หยุดจริงอะ แล้วเดี๋ยวจะบอก ส่วนไอ้คนที่อยู่คอนโดแก้ไขไม่ได้เนี่ยมึงเอาไปเลยรวมถึงบ้านด้วยนะ บ้านทุกหลังที่หันหน้า ไปทางทิศตะวันตกหรือด้านหลังทิศตะวันตก ก็ควรจะต้องเอาไต่เสี่ยหู่โจ้ติดไว้
ติดไว้
เพื่อให้พลังงานธาตุทองไม่ส่งผลร้าย นะ
และรวมถึง สมาชิกที่ดิถีธาตุน้ำที่จะพกติดตัว
คือคนที่ต้องการพลังงานธาตุทองทั้งหมดพกได้
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยไหมสมาชิกมันตากูเจ๋งเอาสมาชิกอีกอ่ะ สมาชิกมันตากูบอกเลยใครเป็นสมาชิกมันตาใครที่ต้องการพลังงานธาตุทองพกได้ คำนวณจากดิถีเป็นหลัก
ถูก
นี่ไงง่ายๆไม่ต้องดูปีปียังกระจอกไป คำนวณจากดิถีเป็นหลัก ใครที่ต้องการพลังงานธาตุทองคือใช้ได้เลย ผืนละพันไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องขายบ้านผืนละพันแน่นอนชัวร์ฮูแต่เซลโจ้
ครับ
300 ผืนผืนละพัน
ครับ
เสริมธาตุทอง
ครับ
เหมาะคนอยู่คอนโดทุกชั้นไล่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยนะ มีผลตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปหมด
ครับ
ได้หมดเนี่ย
ครับ
ยายหมวยเนี่ย ที่ต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดอะไรเงี้ยก็ใช้ได้
ครับ แต่อาจารย์ตอนนี้เปลี่ยนที่แล้วมันไม่มีช่องนี้แล้วเราต้องแขวนกระดิ่งไหมอาจารย์
ถ้าไม่เจอช่องลมไม่ต้องแขวนกระดิ่ง
ไม่ต้องแขวนกระดิ่งแล้วแขวนไว้เป็นไรอาจารย์ยังแขวนอยู่เลย
ไม่ต้องแขวนกระดิ่ง
แล้วถ้าแขวนเป็นไรไหมคะถ้าไม่เจอช่องลมโอเค
ไม่เป็น ไม่เป็น
อ๋อ เพราะข้างหลังที่ผมบอกมันเป็นลานโล่งไงอาจารย์ตอนนี้
ข้างหลังเป็นลานโล่งไม่รู้ไม่เคยเห็นนะ เต้าหน้าหมวยมาดู เต้าหน้าหมวยมาดู
แต่จริงๆมันเป็นชื่อผมนะอาจารย์ตอนนี้
ฮะ นี่รวยถึงขนาดมีคอนโดเองแล้วเหรอโอ้โหสมแล้วก็แสนฮูเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดาเห็นไหม ก็ ไอ้ฮูนี่นะ ผืนละพัน
ครับ
ใช่
นะผืนละพันมี300ผืน
ค่ะ ก็เรียก
แก้ทิศตะวันตกเสริมทิศตะวันตกแก้ธาตุทองเสริมธาตุทอง
อ่า
สรุปง่ายๆอย่างนี้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ